สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแฟชั่นรวมหญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต EC นะคะ แพ็ค 25 โล ราคา 3,750 บาทนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ 150 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นเราประมาณการนะคะ 100ถึง130 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 28 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าปาดอันนี้คือที่วางน้อย
อุ๊ย
<laughs> ขอขยับนิดนึง
ตัวแรกค่ะน้ำ
ของหนูก็สวยของหนูวางไปแล้วสวยเหมือนกัน
เอา วางไปแล้ว ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงในนี้มีทุกอย่างที่เป็นของผู้หญิงเลยนะคะลูกค้าจ๋าเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดทนะคะ
ใช่ค่ะ
มีมาหมดเลย รวมเนื้อผ้าด้วยลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M นะคะ โดยประมาณนะคะ
พี่นางจ๋าสวยอะ
ยังไงคะ
ตัวนี้ขอคนสูงสักประมาณ
อุ้ย 106
165
เพราะว่าน้ำไม่ถึง
หนูสูงประมาณ59 58 59นี่ต้อง65นะคะค่ะแต่อุ้ยสวยอะพี่นางเป็นจำลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะต้นทุน
อ๋อ สวยอ่ะ ใช่แล้วค่ะ 28 บาทค่ะ
ปาดอุ้ย
ลูกค้าจ๋าต้นทุน 28 บาทป๊าบ
พี่นางเอาคือหยิบมาคือเจอแต่จำกับเดทป่ะนี่
เอา
เอาคือถุงนี้แหมเอาพี่นาง
น้ำ
สวย
เอาแล
อุ้ยส้วยลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่สวยอ่ะ
วบัตรที่นี่ เอาแล้วบัตรที่นี่ลูกค้าจ๋าต้นทุน 28 บาท ที่เจอมา 1 2 3 4 5 เป็นเดท
เดทหมดเลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าที่หยิบออกมาตั้งแต่เปิดกระสอบมาเป็นเดทหมดเลย ลูกค้าจ๋าเดทในราคา 28 บาท ลูกค้าจ๋าป๊าบสุดคุ้มมาก
อันนี้เดทได้ไหมเสื้อตัวยาวเสื้อตัวยาวนะคะลูกค้าจ๋าสวยลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ
เสื้อตัวยาว ค่ะ
3,750 บาทเท่านั้นลูกค้าเอาไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยดู
ค่ะ ค่ะ
สวยๆยั่วๆพี่นางจ๋าเอาไปนี่สามารถเทบึ้ม
สวยอ่ะ บึ้ม
ขายได้เลยอุ้ยเหลือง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 
ขายใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
เหลืองนี้
ใครที่ไม่เคยขาย
นี่สวย
ใครที่ทดลองขายเสื้อผ้ามือสอง เราแนะนำเป็นแฟชั่นรวมตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าผ้าใหม่มาก
ใช่ค่ะ
ผ้าสวยมาก ผ้าสะอาดมากลูกค้าจ๋าแฟชั่นคละแบบมาในนี้หมดเลยโอ้อันนี้เขากลับด้าน
ใช่ค่ะ เอาเป็นเสื้อครอบ
เสื้อครอ
เสื้อครอบ
แล้วก็กลับด้าน
กับถูกแล้วไม่ใช่เหรอด้านเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มันอยู่
ถูกแล้ว
เอาถูกจังไรตะเข็บมันอยู่ข้างนอกแหม
เอา อะลูกค้าจ๋าให้เรางงกันสองคนก็พอนะเดี๋ยวลูกค้าจะงงด้วย
ลูก เขาใส่อ๋อ เอา
เอาตรงนี้เป็นคุม
เขาใส่อุ้ยเดี๋ยวเด้อลูกค้าแบบนี้บอกอ๋อ
แมน อ๋อ
แบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
โอ้ยเนาะ
ได้แล้ว
เจอแฟชั่นไปบ่เป็นเลยคอย
ไปว่าเป็นเลย
โอ้ยเนาะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ แฟชั่นรวมของเราลูกค้าจ๋าเป็นงานมือสองคัดเกรด A เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เปอร์เซ็นต์เสียหายแบบว่าน้อยมาก
ใช่ค่ะ
ปกติเราแจ้ง 5-15% นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC หมวดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋า 5-15% เหมือนกันแต่จากที่ดูแล้วผ่านสายตาอันแบบว่าว่องไว
ใช่ค่ะ แท บอุ้ย สวย
สวยลูกค้าจ๋าอะแทบจะไม่ถึง 15%นะคะสำหรับความเสียหายของเขาลูกค้าจ๋าสวยมากใหม่มากสะอาดมาก
ใช่ค่ะ ค่ะจ๋าดู มันจะถึง 15% ได้ไงดูสิสวยมากผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยลูกค้าจ๋าเอาไปอย่างที่น้ำแจ้งลูกค้าเทขายได้เลยต้นทุน
เอา สวย ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
27-28 บาทลูกค้าจ๋าเทขายได้เลยแล้วตัวนี้ที่สำคัญค่ะพี่นางขามันหลากหลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
เสื้อก็มี
มีค่ะ
กางเกงก็มี
มาค่ะ
เดรสก็มา
มาค่ะ
จัมก็มา
มาค่ะ
แขนสั้นก็มี
มาค่ะ
แขนยาวก็มา
ยาวค่ะ
ยูนิโคหนูก็มา
แขนกุดก็มา
อุ้ยกุด พี่นางสวย
ขอบคุณที่ชม
พี่นางดึงขึ้นอีกนิดนึง อ่ะได้พอดีเป๊ะนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเราก็ใส่ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้สำหรับผู้หญิงได้ทุกวัยเลยนะวัยรุ่นวัยทำงานกลุ่มแม่บ้านวัยกลางคนสาวออฟฟิศนักศึกษานักเรียนได้หมดเลย
อุ้ยพี่นาง
อุ้ยคืองามแท้
เดรสอุ้ยสวยอะ
ผ้าดีเลยนิ่มบาง
ลูกค้าจ๋าบางท่านใส่เป็นเดรสบางท่านใส่เป็นเสื้อคลุมลูกค้าจ๋าเก๋ๆสวยๆแบบนี้ใส่กับเกาะอกแขนสั้นข้างในหรือว่าลูกค้าจ๋านี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงคะ
ดุมมุกพร้อม
ดุมมุก
ดุมมุกค่ะลูกค้าจ๋าดุมมุกนะคะตัวนี้ดุมมุกใส่ด้วยนะคะอุ้ยสวยอะ
โอ้ดุมมุกก็มา ลูกค้าจ๋าป้าต้นทุน 28 บาท ลูกค้าจ๋าต้นทุน 28 บาท แต่ละถุงเราไม่การันตีนะคะว่าเดทกี่ตัว เสื้อกี่ตัว กางเกงกี่ตัว กระโปรงกี่ตัว ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขา packing มาจากต่างประเทศโดยตรง แต่ว่าเป็นแฟชั่นรวมค่ะลูกค้าจ๋ารวมทุกอย่างของผู้หญิงเรามาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
27-28 บาท
ค่ะ
เหมาะมากค่ะลูกค้าจ๋าใครที่เปิดขายใหม่ก็ได้ใครที่ขายอยู่แล้วก็ได้หรือว่าใครที่ไม่ใช่แม่ค้ามืออาชีพก็ยังขายได้หมวดนี้
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางท่านบอกว่าหยุดโควิดบางท่านหยุดงานด้วย
ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรขนเสื้อผ้าตัวเองออกมาขายขายจนหมดตู้แล้วนะคะลูกค้าจ๋ายังสนุกยังเพลินอยู่
ค่ะ ค่ะ
สามารถเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมขายเสริมกับ
ได้
เสื้อผ้าของลูกค้าได้พี่นาง
ว้า ย
พี่นา
ว้าย
งพี่นาง
ป้า ย
ป้าดลูกค้าขาเสียงดังไม่ได้นะวันอาทิตย์ <laughs> เสียงดังเดี๋ยวลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมวันนี้มันดูเงียบๆกันนะ
เกรงใจข้างบ้าน เกรงใจข้างบ้านพักผ่อน
เกรงใจข้างบ้านนะอุ้ยสวยอ่ะ
อ่ะอุ๊ย
อ่ะสวย
น้ำถึงของเขาไม่มีป้าย
อ่ะ
แต่เขาก็สวยเช่นกัน
อ่ะ
ถึงเขาไม่มีป้ายเขาก็สวยเช่นกันลูกค้าจ๋าต้นทุนในราคา 28 บาทตามได้ตามลูกค้าจ๋าต้นทุน 28 บาทป้าดฟาดเรียบค่ะกระสอบนี้เดท
พี่นางจ๋าหนูใส่หนูก็จะผิวประมาณนี้พี่นางจ๋าผิวประมาณนี้เลยคือใส่ตัวนี้เดินธรรมดาไม่ได้ต้องเดินไปแล้วก็ทำแบบนี้ไปนะคะลูกค้าจ๋าใช่เดี๋ยวมันไม่ผิวอุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ย พลิ้วมาก โอ้ย ค่ะต้องพลิ้ว เพราะว่าเขาเป็นชั้น โอ้ย
พี่นางสวยตัวนี้
อยากไปทะเลนี่
โอ้ย ทะเลอีกแล้ว ไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปไหนเลยไปแต่ทะเลดำหมดแล้วพี่นางคะ
ทะเล เอาอีกแล้ว
อ่ะ
เอา
เอา
น้ำทำไมพี่หยิบได้แต่เดทเหลา
สวย สวยลูกค้าจ๋าสวยพี่นางสวยมาก
ค่ะ เอา
แนะนำลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าชอบงานประมาณนี้ต้องหมวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดทเกรด A ขนาดนี้สวยขนาดนี้ผ้าใหม่สะอาดขนาดนี้ต้นทุน27
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
28 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ชาเอาอีกแล้ว
อย่าง
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี่เดทหลาย ลูกค้าจ๋าผู้ใดมัก CF ให้เร็ว CF ให้ไว ลูกค้าจ๋าใครชอบเดทใครชอบปลาอุ้ย
พี่นา งอุ้ยสวย
น้ำ
ป้าคือกระดีกระดากันให้เนาะเรานี่เนาะอ่ะลูกค้าจ๋าไปห้อยมือหนึ่งนะคะเฮ้ยพี่นางตัวสีเขียวนั้นสวยอ่ะ
ใส่น้ำได้เลย เอางามอีหลี ลูกค้าจ๋าอันนี้ติดกระดุมไม่ครบนะ เพราะว่ารีบอยากโชว์มากเลย
อยากโชว์อะไรคะคีโพ
อยากโชว์เสื้อ
อ๋อไม่โชว์คีโพ
อยากโชว์เสื้อ
พี่นางหนูว่าเรายืนอยู่แค่นี้ปะ
สวยมาก ยังไงคะ
ยืนอยู่แค่นี้แหละ
ยืนอยู่แค่นี้ไม่พูดอะไรมาก
สวย
สวยจริงค่ะลูกค้าจ๋าสวยนะคะ
สวย
ใหม่สะอาดนะคะ ลูกค้าจ๋าชุดเดทมาค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับแพ็คนี้กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าใครอยากได้เดทถ้าใครสนใจแพ็คนี้กระสอบนี้ CF ได้เลย
เอ้า
3,750บาท
อันนี้ผ้าลินินเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าที่แรกมองเป็นเชิ้ตธรรมดาเลยธรรมดาธรรมดา
ยังไงคะ
นี่แหวกตรงแขนลูกค้าจ๋าเซ็กซี่เข้าไปอีกพี่นางค่ะสวยเลยตัวนี้เป็นผ้าลินินนะคะลูกค้าจ๋า
แฟชั่น ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
อ่ะ
สวยมาก
ป๊า ดลูกค้าเบิงเด้อถึงจะเป็นเสื้อแต่ก็เป็นเสื้อชีฟองแบบแฟชั่นลูกค้าจ๋าต้นทุน
อ่ะ ดู
28 บาท แบบนี้เอาไปขายได้เลยนะ 89 ก็ได้ตัวละ100ก็ได้ถ้าเป็นชุดเดทแบบเมื่อกี้ที่มีป้ายห้อยๆมาลูกค้าขาย100กว่าบาท 200 กว่าบาท้ได้
ได้ ได้ ได ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นใน1ถุงใน1แพ็คเราไม่ได้การันตีนะคะ ว่าเดทกี่ตัวเสื้อกี่ตัวกระโปรงกี่ตัว แต่ตอนนี้เดทมาอีกแล้ว
อะไรคะ
เดทมาอีกแล้วป๊า
มาอีกแล้วเนี่ยหนูไม่อยากผ่านเลย
ด ไม่อยากผ่านจริงๆไม่อยากผ่านจริงๆเดทมาอีกแล้วเอา
หนูว่าจะโกยเดี๋ยวหนูก็เหน็บไปก่อนหนูไม่อยากผ่าน อุ้ยพี่นาง A sexy
เล
lady
ดี้
ลูกค้าจ๋า H&M นะคะลูกค้าจ๋า
ป๊าด
สวยๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามาช้าหน่อยเนาะเกือบจะ4
ค่ะ จ้า
โมงแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาหน้างานนะคือคืนมากนะคะวันนี้คือคืนมาก
ใช่แล้วคือคืนมากตั้งแต่อัน 8:30 ลูกค้ามาพร้อมเราเลย
8:30 เหน็บกินแล้วตอนนี้
ยังไงคะ
เหน็บกินขาแล้วตอนนี้นะลูกค้าจ๋า
อ๋อ อ่ะแต่วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาหน้างานนะคะ
ลูกค้าคือคืนมาก พี่นาง
ลูกค้าจ๋าตั้งแต่เช้าจนถึงณตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ สวย
อันที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะสวยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หนูพูดแค่คำว่า
สวย สวยลูกค้าจ๋าสวยจริงๆนะคะ
สวย สวย 3,750 สวย
สวย
ลูกค้าจ๋างามอีหลี ชุดเดทเยอะมากใครที่ชอบลูกค้าจ๋าสวย
เยอะมาก
ลูกค้าจ๋า 3,750 CF ย้อนหลังได้ ชอบกระสอบนี้แจ้งได้เลย
พี่นางค่ะ
อุ้ย
ชุดนี้ไม่เดทธรรมดา
ค่ะ
มาพร้อมมุก 188 เม็ดลูกค้าจ๋า
โอ้
เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าจะไปนับไปถึง 188 นะ
น้ำโดน
ลูกค้าจ๋ามาพร้อมมุกเลยค่ะตอนนี้อุ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ อุ้ย อันนี้ขอคนสูง 180 เป็นหุ่นให้ได้ไหมคือเขาจะเป็นสายเดี่ยว
หนูได้ พี่นางหนูได้
แล้วเขาก็จะเปิดแบบเนี้ย
อุ้ยน่ารัก
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่แขน เขาเป็น
อ๋ออันนี้เขามัด
คนถือกล้อง
พี่นางจ๋าเขาต้องมัดปะ
นี่เขาผูกใช่
เขาต้องมัดปะ
นี่เป็นสายเดี่ยวแบบนี้แล้วก็ผูกโบ
อ๋อเขาต้องมัด ตะกองบอกเออเอาเถอะเอาเถอะ
ใช่ อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้ 25 โล
ใช่ค่ะ
3,750 ลูกค้าจ๋ามีครบทุกอย่างเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดทมีมาหมด
พี่นาง
น่ารัก
น่ารักลูกค้าจ๋าผู้หญิงเวลาเจอของสวยๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ
บอแล้ว มันก็แมนก็ดีก็ด่าตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นนะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าข่อยซีรีวิวไปต่อข่อยบ่เศร้าเพราะว่ามันงามแฮง
แมนจ้ะลูกค้าอย่าหนีเด้อบาหนีเด้ออัน
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า CF ให้เร็ว
พี่นางนี่เป็นทรงคูลอต
ทรงคูลอตทรงกระโปรงนะคะอ่ะ
ทรงคูลอตใช่ค่ะทรงกระโปรงเลยสวย
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า CF ให้เร็ว CF ให้ไวลูกค้าจ๋าแพ็คนี้สวยมาก ลูกค้าจ๋า
เหน็บไปก่อนเหน็บไปก่อนเหน็บไว้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวโดนแย่ง
28 บาท ลูกค้าจ๋า 28 บาท
สวย
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 28 บาท ได้ชุดเดรสสวยๆแบบนี้ ลูกค้าจ๋าขออยากสิบอกว่างามอีหลี
แมนค่ะ
ถุงนี้แพ็คนี้สวยมาก ลูกค้าจ๋าเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าเกรด A เด้ออุ้ย
อุ้ยพี่นางสวยดู
รสสแวมแปม
อุ้ยนี่เหมือนไซส์หนูเลย
รสมาก
โอ้ไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าประมาณไซส์ L นะคะอุ้ยสวยอ่ะ
อ่ะ สวยลูกค้าจ๋า
ป้าสีเหลืองๆนี่ไหม อ๋อตัวนี้เป็นอ๋อเป็นเสื้อแฟชั่นอุ้ย
ยังไงคะ อ๋อ
Calvin Klein พี่นาง
ยังไงคะ
CK หนูก็มาลูกค้าจะ
ค่ะ
Calvin Klein นะคะ
อ๋อลูกค้าจ๋า
สวยๆเลย
ข่อยสะออนข่อยก็เลยประหยัดไป
แมน
ลูกค้าจ๋าขนาดเป็นเสื้อยังเป็นแฟชั่นเลยเบิงที่ล่ะ
ดู ฟุ้งฟิ้ง ใช่ค่ะ
เอาอันนี้จะเป็นแบบเสื้อ crop แบบนี้อ่ะเป็นลายดอก
พี่นาง ไปทะเล
อีกแล้วเหรอ
ไปทะเล
เมื่อกี้ยังว่าไอ้นี่อยู่เลยไปทะเลตัวเองไปทะเล
ไปทะเล อุ้ยสวยลูกค้าจ๋าดู สวยอุ้ยสวย
อุ้ย
น่ารักแค่ตัวนั้นเนี่ย
อันนี้ใส่ยังไงอ่ะ
อุ้ยสวยเป็นเอียม
อันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลัง โบอยู่ด้านหน้าถูกแล้วเนาะ อุ๊ย ลูกค้าจ๋า เอี่ยม
อุ้ย
28 บาท ลูกค้า
พี่นาง
คืองามแท้
สวย
ลูกค้า 28 บาทต้นทุนต่อตัว
สวยมาก
28 บาท ถุงนี้ 3,750 บาท ลูกค้าจ๋าถุงนี้ 3,750 บาท ไปอีนี้บัดนี้
เหน็บไปก่อนเด้อเหน็บไปก่อนอุ้ยสวยลูกค้าจะ
มีการนี่เดทนี่เดท
ต้องไป
ต้องไปค่ะ
ต้องไปเอาอันนี้เป็นผ้าคอตตอนลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่สวยมาก เป็นแบบว่าแนวออกทำงานนะคะอุ้ยสวยอะ
เป็นยังไงคะ
ลูกค้าจ๋าสวยเลย
อุ้ยลูกค่ะงามอีหลีเด้อถุงนี้อะ
สวยมาก
ขออนุญาตเทให้หมดเลย
เดี๋ยวนะอันนี้ไปยังไง
ยังไงคะ
มายังไง
ยังไงคะ
ไปยังไงมายังไง
ป๊า
อะไรยังไงอ๋อตัวนี้เป็นแบบนี้ลูกค้าจ๋าสวย สวยเลย
โอ้โห
อะไรคะอุ้ยสวย ฟูฟองรองฟิล
28 บาทลูกค้าจ๋าไม่พูดอะไรมาก ลูกค้าจ๋าสวยมากกระสอบนี้
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
อ่ะมีคละมานะคะเสื้อยืดมีมากางเกงยีนมีมาแขนสั้นแขนกุดมีมาอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิไปแล้วน้ำจ๋า
จ้ะสวยๆแบบนี้พี่นางค่ะยั่วๆเลยถ้าใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ
F ได้เลยกระสอบนี้ 3,750 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ปลายห้อย
25 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 27-28 บาท่นะคะ
ใช ค่ะอ่ะปลายห้อยมีมา
อ่ะ สวยๆ
ป๊า
อุ้ยหนูเห็นลายปักแวบๆอ๋อเป็นไอ้นี่
ด ยังไงคะ เป็นอะไรคะ
เป็นแบบว่าผ้าอะไรนะผ้าตะข่าย <laughs> สามารถเอาใส่กับสายเดี่ยวข้างในสวยเลิศ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หมวดนี้เป็นแฟชั่นรวมหญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต EC นะคะ แพ็ค 25 โล ราคา 3,750 บาท คิดเป็นกิโลกรัมละ 150 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า100ถึง130 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 28 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ